วันที่หกค่ะ
อยู่นานไปไหมเนี่ย
ไม่
นี่อยู่กี่วัน
ฮะที่นี่อยู่สองวัน
อยู่กี่วัน
อีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
แล้วเปิดเทอมจะไปเรียนได้ไหมเนี่ย
นี่อีกวันหนึ่งเหรอ
เที่ยวกันสนุกเลย นะ
ว้าว อาหารน่ากินมากเลย ข้าวต้ม อันนี้เป็นอะไรเนี่ย อันนี้เป็นซอสนูเทลล่าก็มีนะ ช็อกโกแลต เมเปิลไซรัปขนมปังกรอบ แล้วก็อันนี้เป็น soft roll ไหนเอ่ย
หมดเหรอ
มีด้วยลูก มีแพนเค้ก แพนเค้กก็มีนะคะ อันนี้เป็นพวกของทอด ปอเปี๊ยะทอด spring roll fried dough ข้าวผัด พี่กุ้งค่ะ มีข้าวผัดด้วย แล้วก็ไข่ดาว
นี่นี่กระเป๋าดูไหม
ก็ นิลินค่ะ มี hash brown เบคอน ฮอทดอก โอเคเนาะ
เปล่า
นี่ว่าน้ำนี้มันเปรี้ยว
ใช่ เขาแช่มะนาว เขาแช่เลมอน
แต่หนูแต่หนูไม่เปรี้ยวนะ มันไม่อร่อยอ่ะน้ำเปล่าอ่ะ
หน้าลิลินนะคะ คุณผู้ชม โอ้ โอ้
นี่น้ำส้มอร่อยมากเลย
ป๋าน้ำส้มมาให้
อร่อยแต่ว่า
ใช่
ไหนลองชิมดูสิ
แย่
ส้มอร่อยมากเลย
เดี๋ยวลองชิมดูก่อน แล้วบอกคุณผู้ชมว่าอร่อยไหม เอาซีเรียลไหมคะ แบ่งลิสามา เอาไหมคะเอาซีเรียลน่ะแบ่งกับลิสาปะ
เอาไหม เอาเหรอ อันนี้ได้ไหม
กำลังจะเดินทางไปไหว้พระ อิ่มยังคะ
อิ่มแล้วค่ะ
โอเคค่ะ อิ่มยังคะ
ไม่กินยาลิต้ายังกินไม่อิ่มค่ะลิต้าดื่มน้ำส้ม
ลิสาบอกว่าใครกินซีเรียลแล้วเป็นอะไรนะ
เป็น
เป็นลิง <laughs>
ไปไหว้พระที่เดิมใครกินซีเรียลเป็นลิงนะคะคุณผู้ชม ลิงกินกล้วยไม่ใช่ที่เดิมลิงกินซีเรียลไม่ใช่กินกล้วยนะคะไปไหว้พระที่เดิมเหรอ
คนละที่ลูกคนละที่ ที่ใหม่
เป็นเจ้าแม่กวนอิมเหมือนกันนะ น่าจะสวยเหมือนกัน
เป็นลิง
ทางนี้ลูก
ใช่หนูชอบ
วันนี้เราก็ไปไหว้พระกันนะคะ เด็กๆพร้อมไหมคะ
เดี๋ยวเขารู้แล้ว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ค่ะ อันนี้เราจะไปที่แรกนะคะ ที่เราจะไปไหว้พระวันนี้ก็คือวัดซีซ่านนะคะ วัดซีซ่านนี้จะต้องทำการ booking ก่อนล่วงหน้า ก็คือพอดีเพื่อนเพื่อนหมาม้า อีเอจองเอาไว้ให้ เราได้เข้าในรอบเก้าโมง เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมง เหมือนเขาจะแบบเหมือนจำกัดคน แล้วก็พอเข้าไปในวัดเนี่ย ต้องเงียบ เข้าใจไหมคะ แล้วก็จะถ่ายภาพได้บริเวณนอกวัด ในวัดเนี่ยอาจจะเก็บภาพมาไม่ได้ โอเคนะคะ อ่า แล้วก็วันนี้เราจะไปอีกแค่สองที่ แต่ถ้าเกิดไหวที่พักเราจะอยู่ใกล้ๆกับคลองคำนะคะ ที่เงินแล้วก็ที่ที่สองที่จะไปก็คือวัดอะไรนะป๊า แชกุงหมิวใช่ไหม แชกุงหมิว แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ ไทซิน วอกไทซินค่ะ โอเค พร้อมไหม พร้อมค่ะ เจอกันแปะ อ่า ตอนนี้เราถึงหน้าวัดแล้วนะคะ กำลังรอคิวเข้าวัดรอบเก้าโมงครึ่งนะคะ ซีซั่น Monastery นะคะ ที่นี่จะเป็นวัดที่มีเจ้าแม่กวนอิมใหญ่เป็นอันดับที่สองของโลกเลย แล้วก็เป็นวัดที่สร้างโดยเศรษฐีชาวฮ่องกงค่ะ ก็คือจะไม่มีกรุ๊ปทัวร์เข้ามา แล้วก็จะเป็นค่อนข้างแบบเหมือน private ต้องจองคิวนานพอสมควรนะคะ อันนี้พอดีเพื่อนจองคิวไว้ให้ โอเคเด็กๆพร้อมนะคะ
อันนี้เขาบอกว่าห้ามสูบบุหรี่
เขาบอกว่าอะไรใช่ no smoking ค่ะ ไปค่ะ ว้าว สวยไหมคะ เดินดีๆนะคะ ระวัง ระวังล้มนะคะ
เออ
ใช่ แล้วก็ห้ามเสียงดังด้วยนะคะ พูดเบาๆได้ค่ะ เก้า โอเคค่ะ ว้าว ดูวิวสิคะคุณผู้ชม ว้า
คุณผู้ชมค่ะ
ว
ที่เนี้ย
ธรรมชาติสวยงาม
จะเปียกเลยค่ะ
เปียกไหมคะ เอาจูงเจ๊เจ๊คนหนึ่ง
แค่นี้โอเค
โอเค เจรดาล่ะ ไป วิ่งไปกับเจรดา อืมมาทำเวลาลูก ยืนตรงนี้ลูก อ่ะ เด็กๆยืนตรงนี้ มาลูก เด็กๆทั้งหมดมายืนตรงนี้ลูก เขามีกระดาษให้สแตมป์นะคะ ตาสแตมป์สวยมาก
เบอร์สี่
หนูกลัวเหรอ ทำไมกลัวกบ
กดลงไป
สองสามสี่
สี่เอาพอ
ต้องสวยแน่ๆเลยยกขึ้น
พอขึ้นมา
โอเคค่ะว้
โอเคต่อไป
ทำไมหนูกลัวกบลูกบ้านเรากบเยอะแยะ
าว อ่า
บ้านเราอย่างเยอะเลย
เอามาเลย come on
เมอรีเมอรี
let's go เดี๋ยวเพิ่งตรงตรงยัง
เด็กหนึ่งช่วยอ่ะโอเค
กดก่อนกดอีก แรงแรง โอเคพอ
โอเค อ่ะ เมอรี่เสร็จ ว้าว อ่ะ เจเจต่อ เด็กหนึ่งช่วยเลย
อ่า
อ่ะ เจเจกดหนึ่งสอง
โอเค
จึ๊บ
กดแรงเออ
โอเค
พอ
อ่ะลิ
ลงก่อนลงตรงนี้ไม่มีตรง
ลิล
โอเค
นี้ไม่มีไม่ลงเหลือป้าอุ้มดีๆลงแป๊บเดียวเดี๋ยวป้าอุ้มใหม่
ิ น ลิลินมาลูกเบอร์สี่ตรงไหน
อ่า
อันนี้มาอยู่ข้างหน้า ช่วยกับเจกหนึ่งกดให้เจกหนึ่งดูให้
เบอร์สี่ อ่านี่นะ
ให้ลิอะไรปั๊มให้อ่ะดึงให้เขาปั๊ม
โอเคตรงๆเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า โอเค
อ่า เสร็จค่ะ สวยเชียวค่ะ ปะ
นี่ไงกบแบน
หรอ ปะ ไปลูกปะ มาลิลินมาลูก นู่นลูกจุดสแตมป์ปะ โอ้สวยมาก อ่ะ พาลูกนั่งรอตรงนี้เลยค่ะป๊า
ไป พอ
ไปนั่งรอไม่ต้องยืนรอหมอมาสแตมป์ให้ป่ะ
พอ
พ่อกู้ฝากของลิสาด้วยค่ะ ถ่ายให้ดูข้างนอกนะคะ สวยงามมาก หมุนให้อามาดูหน่อย เนี่ยค่ะ เป็นจุดสแตมป์ที่หก
อืมคนละใบ เออ
นี่เขาไว้ให้ทำอะไรคะ ให้หมุนเหรอ
ไม่ให้คนละใบนะลูก
อืม
หมุนมาอีกลูกอ่า
โอเค ได้หนึ่งใบนะคะ
<coughs> มันเลือกไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
อ่ะดึง ให้หมาม่าใบหนึ่งค่ะ
ให้หนูอยากหมุน
อ่ะ หนูหมุนให้หมาม่าใบหนึ่ง
ไม่แย่งกันครับมาหมุนเหมือนกันอ่ะถูกแล้วลูกโอเค
ขอบคุณนะคะ อุ๊ยให้ป๊าป๊าใบหนึ่งด้วยค่ะ
เอาพี่อูแปลงให้หน่อยดิ
ต้องทำหมุน
โง่อยู่ด้วย
อ๋อ ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ให้ป๊าป๊า อ่ะ
แปลไม่ออกเลย
โอเค one card per
หมุนมาให้กุ้งอันนึง
per person อ่ะ หมุนให้กุ้งกุ้งอันนึง อ่ะ ได้แล้ว
เอาดึงดึงดึง
ครบละ ตาตาไปกับมาม่า ไปค่ะไว้ข้างบนเดินดีๆนะ โอ้ยเดินเบาๆลูกอย่าเหยียบตรงน้ำกระเด็นใส่ขามาม่าเบาๆ โอเคค่ะ ค่อยๆเดินนะคะ มาม่าตักออกก่อนเดินไปหาอีแอม ไปเดินไปก่อนลูกไป เดินไปเลยลูก โอเคค่ะ เบาๆนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวรอเด็ก
อย่าวิ่งนะลูกอย่าวิ่งไม่วิ่ง
ต้องค่ะหนูรีบปั๊มแล้ว
ๆอ่ะหนูไปสแตมป์ตรงจุดนั้นป๊าป๊าถ่าย
อ่ะเดิน เดินเดินป้าพาไปป้าพาไปตรงไหนลูกชี้สิ
ตรงนู้นค่ะ
ปั๊มอะไร
หนูปั๊มได้ไปเยอะแล้วนะคะดูสิคะ
เหลือเหลือกี่อันของนิชาเหลือกี่อัน
เหลือกี่ไม่รู้ นี่ เราต้องอ่าน
หืม
เราต้องอ่านตรงนี้ว่าเราอยู่ตรงไหน
หรอมันเป็นแผนที่ใช่ไหม
ใช่
แล้วลิสาอ่านเป็นไหม
ตรง
ลิสารู้ไหมว่าลิสาอยู่ที่ไหน
เมื่อกี้นี้เราเราอยู่ตรงนี้นะคะเมื่อกี้นี้เราอยู่ที่เลขเจ็ด เมื่อกี้นี้เราอยู่ที่เลขเจ็ดค่ะ
ไปให้จากหนึ่ง โอ้ภูเขาล้อมรอบ
อืม นี้หมดปี
ตักน้ำอันนี้นะคะตักเท่าที่เราถือไหวนะคะ
มามาอธิบายให้ตาฟัง
แล้วเราก็จะเดินไปที่หน้าองค์เจ้าแม่กวนอิมอธิษฐานแล้วมันจะมีบ่อบ่อน้ำตรงนั้นเราก็เทน้ำที่เราตักอ่ะ
ยืนรอตั้งนานหนูถือเอาไว้อยู่
ใช่เทน้ำที่เราตักอ่ะ
มันจะหกไหมอ่ะ
ถือดีๆลูกไม่หก
เทลงไปในถ้วยนั้นเอาเท่าที่หนูไหวโอเคนะคะ
แล้วก็เล่นสงกรานต์กัน
ป๊าป๊าถ่าย
ไม่ใช่ ถ้าเทใส่หน้าตัวเองสดชื่นแน่นอน
เออสดชื่นเลยใช่ไหมสดชื่น เฮ้ยตักน้ำ แล้วก็สาดหน้าแหม
ระวังตกนะคะ เดี๋ยวมาม้าถ่ายด้วย
ตา
โอเคพอ
อ่ะถ่ายรูปหน่อยลูก อ่ะเดินดีๆลูก ตาสาลินเดินดีนะ อืมไปหาเจ้าแม่กวนอิม สาซ้าย หกไม่เป็นไรลูกเดินได้เดินได้ ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรลูกลิลินเดินไปลูก ไม่ได้ไม่เป็นไรลูก ตั้งใจเดินมาก เพ่งสมาธิสุดๆ
เทลงไปในนี้ลูก
ป๊าป๊าอุ้มมาเดี๋ยวป๊าอุ้มทีละคน
เทลงไปในนี้นะคะ
เดี๋ยวให้ดาด้าเทก่อน
อ่า เดี๋ยวป๊าป๊าอุ้มเท
อ่ะดาด้าถือให้ป๊าป๊า
เดี๋ยวป๊าอุ้มเททีละคน
ดาถือให้ป๊าป๊า
อ่าป๊าอุ้มลิสาอยู่นะ
หนึ่งสองสามอ่ะลิสาเทเลย
โอเค
โอเคมาต่อไป
อ่า ลิตาค่ะ
ตามมาถอยมา
ตาเยอะจัง
หนึ่งสองสาม
อ่าเท
เทเลย
โอเค อ่าลิลินค่ะเดี๋ยวป๊าป๊าอุ้มก่อน
ดินมาทางนี้
นี่
ปึ๊บ
ลินเทค่ะ เราก็มาเก็บเอาตาปะกุ้งแล้ว
เบาไว้
ใกล้ใกล้จะแปลงร่าง
นี่เหรอ ไหนอะ
มันทำอะไร มันตันนะ เห็นไหมคะ เห็นแล้วอะไรอ่ะ ตัวอะไร ตัวอะไรอะมาม่า
มามาก็ยังไม่เห็นเลย
ว่าว่าวันนี้
มามาอันนี้มาทางนี้แล้วครับ
บายค่ะ
ไปแล้วไอริไปแล้วไอริกำลังเดินทางไปวัดที่สองนะครับเด็กๆไปวัดอะไรครับ
ใช่ค่ะ วัดแชกงหมิวค่ะ เอ่อวัดวัดนี้เห็นบอกเป็นวัดเก่าแก่วัดเล็กๆนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูค่ะ โอเค
ยกมือไหว้เอา วัด จุดธูปตรงนี้ นี่เขาเขียนอยู่
วัดแชกงมิวค่ะ เป็นวัดเก่าแก่ บอกอายุประมาณเกือบห้าร้อยปีละ
ภาษาไทยเต็มเลย
ไฉสิงเอี๊ยะเจ้าองค์
แสดงว่าคนไทยจ่ายเยอะ
ป้านั่นถ่ายไว้
กรรมการมีปากหมา
แชกงหมิวนะคะ เราไหว้ข้างนอกเสร็จแล้ว
ครับผม
ปักธูปนะคะ ไหว้ฟ้าดินแล้วก็หันมาไหว้ด้านในเสร็จแล้วก็เข้ามาข้างในนะคะ
แล้วก็มีเอแบก เอแบกแล้วก็สมุทรปราการแล้ว
งานเทสี่อันแล้วไปฝั่งนู้นด้วย
นิดเดียวนิดเดียว
อันนี้มาเทเปล่า
ระดามาเทน้ำมันลูก ไปเทกับป๊าป๊าเลยลูกระดาตามป๊าป๊าไปลูก ป๊าอยู่นู่นแล้วค่ะ
เออเออ thank you
อ่าป๊าป๊าเดี๋ยวระดาเทด้วยนะคะ โอเคระดาเทลูก ต่อชีวิตลูกอันนี้ อ๋อจะเหมือนกับเติมชีวิตอ่ะ มาม่าเทด้วย
หมดแล้ว
หมดละ
ทิ้งเหรอ
อ่ะ
ไม่ก็ทิ้งที่เหลือ
อ่าไป
ขอโทษนะคะที่เหลือ
นั่นไง
เอาวะ
ไปถอย
อ่าป่ะ มาหมุนกังหันลูก หมุนกังหันเขาบอกว่าหมุนขวา หมุนขวาหนึ่งครั้งค่ะระดาหมุน ทางทางนี้
ขวาทางนี้ดิ
ดันไปทางนี้ค่ะ
ใช่
กดลงมาโอเคอธิษฐานเลยลูก <laughs> เนี่ยนะ ป๊าป๊าอธิษฐานปังปังสนามบอลมาทีนี้ เที่ยง ตีเคาะสามทีสิคะ โอเค
อ่านสิ
สามครั้ง
ฟอง
เนี่ย
ฟอง
เขาด่าคนไทยเนี่ย
ตีเบาๆแสดงว่าขอตีดัง
สามครั้งนะลูก
<laughs> ตังตังตัง
พอพอ
อันนี้คือวัดที่สามนะคะจะไปวัดหวังต้าเซียนนะคะหรือหว่องไทยสิน นี่ก็วัดเก่าแก่เหมือนกันจะเน้นเรื่องสุขภาพ มากันสองคนนะคะเด็กๆอยู่บนรถ ใช่ไหม แล้วก็มีเพื่อนๆมา
เด็กเดินไม่ไหว
เดินไม่ไหวแล้วหอบแอร์
เป็นราศี
นี่ถ่ายรูปกับองค์องค์ของหนูหนูหาเจอเปล่าองค์ไหนของหนู อ่ะไปค่ะ
ปีนักษัตร
ครับ
อ่าสวยไหมคะ ไปค่ะ มามา ป้าเขาให้ไหว้ลานตรงกลางก่อน เข้าตรงไหนอ่ะ ไหน ฮัลโหลโอเคปาเดิน วันนี้เรามาเดินเล่นกันค่ะคุยปะเพิ่งกินข้าวเสร็จ
ให้มาหนูอยากได้กล่องไอ้เนี่ยกล่องสุ่มอยากได้กล่องสุ่มอยากได้กล่อง่สุ่ม
ใช
วันนี้หมาแน่นะนะ
ตอนนั้นเราก็สัญญากันว่าเราจะไม่ซื้ออะไรแล้ว ตอนที่เราอยู่ดิสนีย์แลนด์ใช่ไหม ปะปะ go go ก่อน
ได้ไหม
โอ้เจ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 ฟินอยู่นะ
ให้หน่อยได้ไหม
นี่ไงมาดูชากัน
มากเลยอยากจะ
ไอแอมไปเรียกหมามาเลย แอมกินอะไร อย่าอย่าอย่ายุ่งอะไรนะคะ ไม่มีมุกเหรอแอม กินไหม ไปก่อนรับมาค่ะ thank you ด้วยมีเหรียญด้วย กันนะ
อืม
โอเค ช็อกโกแลตกับวานิลา
อืมลูกหมาอยากกินไอติมกันกินอีกแล้ววันนี้
เมื่อวานฮาเกนดาสวันนี้อันนี้นะคะ
เออ เออฮะต้องแบ่งกันนะ
ยี่ห้ออะไรคะเนี่ย
เออ
Thank you แล้วดาวไหนคะ ให้ให้เจเจชิมก่อน
ให้เจ๊เจ๊ชิมก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจ๊เจ๊ชิมก่อน
อร่อยไหมวานิลา เอาวันไหนละดา
เดี๋ยวหกอ่ะเดี๋ยวแย่งกันนะ
อ่ะเดินไปตรงป้ากุ้งก่อน
อ่ะเดินไปหาป้ากุ้ง
ระดาเอาอะไรคะ เอาเป็นถ้วยไหม อ่ะเดินออกไปทางนู้นก่อน
เดินไปหาป้ากุ้งก่อน เดี๋ยวถือดีๆแล้วดาแล้วดาให้น้องหลีกทางให้น้องเดินไปก่อน
ระดาเอาอะไรบอกเขาเลยลูก
เดินไปก่อนลูก
ระดาเอาอะไรคะ ฮัลโหล ไงคะ กลับมาห้องแล้วใช่ไหมคะ วันนี้กลับมาเร็วใช่ไหม เดี๋ยวมา เดี๋ยวจะค่อยออกไปกินข้าวเด็กๆมีใครจะไปไหม ไปกินข้าวแวะเซเว่นซื้อขนมซื้อไอติม
ไป
มันไม่ทำอันตราย
ใครไป
หนูไม่ไปค่ะ
ไม่อยากเดินแล้วใช่ไหมเมื่อย มีวิลินไปคนเดียว โอเควิลินไปกับหมาหมาป๊าป๊ากับเจเจนะ โอเค
ช่างสังเกตมากเจ้าหญิง